สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำเครื่องพ่นยาแบตเตอรี่ ยี่สิบ ลิตรนะคะ รุ่น ซี เอฟ ยี่สิบ โอ โอ รุ่นแบตลิเธียมนะคะ น้ำหนักเบา ใช้งานง่าย พกพาสะดวก อายุการใช้งานก็นานกว่ารุ่นอื่นๆนะคะ แถมสายพ่นยาให้ยาว สิบ เมตรนะคะ และที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือสามารถดูดน้ำจากนอกถังได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูอุปกรณ์กันค่ะว่ามีอะไรแถมไปให้บ้างนะคะ ก็จะมีเป็นสายดูดน้ำนอกถัง สายพ่นยา สายพ่นยายาว สิบ เมตรนะคะ ขนาดก็จะต่างกันอย่างเห็นได้ชัด มือบีบ ก้านพ่นยาหัวทองเหลือง ก้านพ่นยาพลาสติก หัวพ่นยา ห้า แบบ ตีนยาง จุกตัวปรับสปีด ที่ล็อกก้าน ที่ล็อกสายสะพาย ที่ชาร์จแบตใช้ได้เฉพาะกับรุ่นที่เป็นแบตลิเธียมเท่านั้นนะคะ เราจะมาดูวิธีการต่อสายใช้งานนะคะ รูที่น้ำออกนะคะ จะอยู่ด้านหน้าของตัวถัง ต่อสายโดยการกดเข้าไปแล้วก็หมุนเกลียวค่ะ ให้สนิทนะคะ จากนั้นต่อเข้ากับมือบีบและก้านพ่น อันนี้เราก็จะต่อกับก้านหัวทองเหลืองนะคะ วิธีการใช้งานนะคะ ก็จะมีสวิตช์อยู่ด้านข้างนะคะ ให้กดไปที่ด้านล่างนะคะ จากนั้นก็หมุนตัวปรับสปีด บีบที่มือบีบได้เลยนะคะ ที่ชาร์จแบตจะอยู่ด้านหน้านะคะ นี่ มาดู
ค่ะก็จะมาแนะนำวิธีการต่อสายดูดน้ำยานอกถังนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกลียวทองเหลืองนะคะ ให้เวลาใส่นะคะ ลูกค้าให้ดันเข้าไปแน่นๆเลยนะคะ ถ้าถ้าอย่างนี้มันจะไม่เข้านะคะ ถ้าจิ้มจิ้มอย่างเงี้ยค่ะ มันจะไม่ไม่ไม่ได้เลยนะคะ ก็คือให้ลูกค้าดันเข้าไปค่ะ มันจะมีสปริงอะค่ะ กดแน่นๆเลยนะคะ แล้วก็อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หมุนให้แน่นๆ
ก็คือต้องใช้แรงหน่อย
ใช่ค่ะ แล้วก็หมุนเข้าไป อย่างนี้ค่ะ อ่ะ ประมาณนี้อย่างนี้นะคะ เท่านี้ก็ดูดได้แล้วค่ะ